จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องเลยที่จะร้องอ่ะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าดูพ่อจ๋าพ่อน่ะ
โอ้ยเล็บ
จวด เอา เล็บจวดจังเลย เอิบเอิบ
ว่าอะไรเนี่ย
โอ้ไม่เจ็บครับ
<laughs>
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมเจ็บไหม
เขาไม่เจ้ากินเมือดร้อยแต่ให้กิน
บ่มันข่อยกินแล้วมันข่อยก็จมมันข่อยก็ใส่ตู้เย็นไว้เฮ็ดแบบอุ่นน่ะกินได้อีกสองคาบ
แซ่บได้หลังแซ่บตั้ง
แซ่บ
คนเลยแซ่บอ้อมเลยแซ่บ
กลับมามากินข้าวน่ะเมื่อคืน
เอา เขากินเขาอิ่มหรอเขาเพิ่งกินนม
มันข่อยใส่น้ำหลาย มันกินยุ่งที่แล้ว กินคำ
แล้วก็ร้องกอดเพื่อนมาเจอจริงแต่ว่าต้องมีเพื่อนมันออกทางตายเขาก่อน
เออขาด้วย เอาเลยตามสบายเลยค่ะ ตามสบายเลย อยู่ด้วยกันเลยนะ อยู่ด้วยกันเลยนะ ตามสบายเลยนะ
ดึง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 จะกระดึงเอาเอานอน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 จังไหนนอนเลยบอก โอ้ยนอนด้วยกันเลยเหรอ โอ้ยนอนอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยเพชรจ๋าไหวไหมเพชรจ๋า
ย้ายไปหาย้ายหาบีแล้วโอ้ โอ้มีแต่คนออซอเอแซะ ไปหาบีกัน
เอาขึ้นดีๆเอาขึ้นดีๆเดี๋ยวมันหก
โอ้นั่งนั่งด้วยกันลูกนั่งด้วยกันลูก น้องเพชรก็ขึ้นมานั่งตรงนี้ เนี่ยนั่งกับแม่ขึ้นไปเดินขึ้นไป ด้วยกันด้วยกัน ด้วยกันมีแม่คนเดียวด้วยกัน รักแม่ด้วยกัน เข้าใจไหม นวดให้แม่เลยแม่มาเหนื่อยๆน่ะนวดให้แม่เลย ตัวจ๋า
เอิ้นกันใครใคร ใคร ใครในห้องน้ำโอ้ยอาร์ตอยู่ไหน
ไหนเลยเนี่ย
เอาตะเกียบก่อนตะ
ไหนจะตื้นอยู่ดิ
เออ พูดไล่ตั้งแต่อยู่หน้าบ้านคนเล่นกับเขา วันอาทิตย์เนาะมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ย้ายไหลแต่เช้าเลย กินกาแฟกับปลาขี้โกเด้อจ้า บ่แม่นปลาท่องโก เออดูดู
ดูหน่อย
<laughs> ช่วย เออเออ เมื่อคืนนี้น้องเพชรเก่งมากเมื่อคืนนี้ เออ อีกคนหนึ่งบ่เป็นก้าวเลยเมื่อคืนนี้ <laughs> คนหนึ่งยืนขาเข่ง นอนนอนนอนหน่อยหน่อยหนึ่ง ฮึบ นี่ให้ยายเหรอลูก
แม่ไปนอนได้ป่ะนี่
น่ะแม่จะไปนอนแล้วนะแม่จะไปนอน โอ้ยความซะเนาะถ้วยกาแฟข่อยน้องบางยาน้ำกดแม่ไปเอาไป ปานปูไต้ละเอาไป พูดแม่ไปไหน เฮ็ดหน้าตาพร้อมดิ แม่ไปไหน ไปไหนมึงเจ้าวะพี่น้อง แม่นแม่เขาบ่มึงเจ้าวะ ให้ยายก่อนด้วย กินน้ำไหม โอ้เก่ง ด้วยนี่ แว่นแม่นะนี่กับนี่ของแม่ แว่นตาแม่ โอ้ยมันจะใบรถเถอะเนาะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ 3 ใบ 4 ใบ
จริง
มันเฝ้าน้ำเวลาเนาะเขาก็เลยมันเขาเลยถือใบอันนี้หลายใบสั่งหลายสมมุติว่าเขาห้ามวิ่งเกิน120อย่างนี้ห้ามวิ่งเกิน90อย่างเงี้ย เขาเฝ้าไปงานเขาก็แล่นเอาซะว่าสันหัวปักหัวปั๊ม นี่คืออะไรอ่ะ ถั่วและญี่ปุ่น มันกินยังไงอ่ะ มันบูดไหม อ๋ออ่านหนังสือพี่น้องอ่านหนังสือ อ่านหนังสือโอ้ยอ่านคนละมุมบัดนี้โอ้ย โอ้ยพุ่นมุมหนึ่งพี่น้อง พุ่นผู้หนึ่งอ่านอยู่พุ่น ผู้หนึ่งอ่านอยู่นี่ อ่านหนังสือ นั่นเห็นไหมนั่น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 มาแล้วนั่นนั่นนั่น นั่น โอ้ยตาแดงเลย สีแดงเห็นไหมนั่น
หนัก
นั่น
หนัก หนักด้วยหนัก
หนักหนักเลยใช่ไหม เห็นไหมเอาผลไม้มาถวาย ขอบคุณค่ะเห็นไหมนั่นเห็นไหมนั่นนั่นยายน่ะทวดบอกว่าขอบคุณค่ะเห็นไหมนั่นยกมือไหว้ด้วยเห็นไหมนั่นเนี่ยทำอย่างเงี้ยเห็นไหมลองทำดูซินั่นยกมือไหว้ ขอบคุณค่ะเห็นไหมนั่นเห็นไหมร้องไห้เลยนั่นนั่นตาพาไปเห็นไหมนั่นร้องไห้เลยน่ากลัวเห็นไหม นั่นนั่นเห็นไหม น่ะ น่ะ โอ้ย อ้าวปู่ก็มีหลวงปู่ หลวงปู่มา นั่นเห็นไหมเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วชุดสวย สีชมพู มีดอกไม้ด้วย เห็นไหม
เจ็บไหม
เจ็บไหมเจ็บไหมถามหน่อยเจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ ถามหน่อยเจ็บไหมคะ เนี่ยเห็นไหมโดนเลย โดนตาเลยเห็นไหมน่ะ สาธุปู่ก่อนสาธุปู่สาธุ
น้ำเดียว
โอ้เร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่งน้ำมาวิ่ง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  วิ่งหน่อยน้ำมาแล้ว น้ำมาฝนตก ไหม ฝนตก ตามาช่วยแล้ว ตามาช่วยแล้ว ตาใจดีเห็นไหมตาใจดีตาจับมือด้วย เห็นไหมรักกันเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมรักกันเลย เก่งมาก นั่นนั่น นั่น นั่น โอ้เก่ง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 ตบมือให้ตาเลยตบมือให้ตาเลยเห็นไหมเอ้าอะไรล่ะลูก ตัวอะไรเมื่อกี้นี่ พี่พลอยตัวอะไร อันนี้อะไรลูก ไหนไหนพูดสิอันนี้ตัวอะไร มาให้ยายเก็บตัวอะไร อันนี้อะไรลูก รู้จักไหม
น้ำตกแล้ว
น้ำตกเหรอ นี่ตัวอะไร ตัวอะไรลูก หมู หมูนะ หมู
ข้าว
อ๋อนี่กินข้าวอันนี้อะไรลูก อันนี้ใครนี่ใคร อันนี้ใคร ฮะ เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 แล้ว วิ่งเลย นั่นนั่นนั่น วิ่งเลย นั่นไง มักผักจังสิแหละ หันผักกับเบิ้งดีดี นั่นไง อ้าวมาแล้ว เอาตำรวจมา ฮะ ยังไงสาธุเห็นไหมน่ะเห็นไหมทำดูทำดูทำดูทำสาธุที่พี่พลอยทำสิพี่พลอยสาธุสาธุ โอ้ โอ้โอ้โอ้สาธุว้ายอันนี้ใครอ่ะ ว้าว โนโนโนนะนี่อะไรลูก ฮะตัวอะไร เฮ้ตัวอะไร เห็นไหมพี่เขาน่ารักเห็นไหม อันนี้น่ากลัวไหม น่ากลัวเนาะ อย่าทำนะเห็นไหมใครทำไม่ดีอย่างนั้นเห็นไหม ตา ขี่รถ ขี่รถไปเลย แล้วก็วิ่งเลย นะ อุ้ยปวดท้อง อุ้ยปวดท้อง พี่มากจ๋า พี่มากจ๋า ผีเลยเป็นผีเลย กลัวไหมเดี๋ยวโฆษณาลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนูต้องรอหนูต้องใจเย็นๆหนูต้องรู้จักคำว่ารอด้วยเนี่ยเห็นไหมนั่นรอสักครู่ให้เขาโฆษณาก่อน เห็นไหม ใจเย็นๆนะนับก่อนในใจ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9ดูพี่พลอย พี่พลอยทำอะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พี่พลอยปวดขา เนี่ยเห็นไหมมาแล้ว ปวดท้อง ไหมปวดท้อง อ้าวร้องไห้เลย ร้องไห้ ผีน่ะ พี่มากจ๋า พี่มากจ๋า โอ้ หนัง โอ้หนวดเยอะเลย โอ้ผีเยอะเลย มายังไงอะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่โอโต้รีบมาพี่โอโต้ พี่โอโต้ควายมาแล้วพี่โอโต้ ควายควาย โอ้ยระวังระวัง ระวังนะ ระวังหน่อยนะ ไหม เห็นไหม เห็นไหม วิ่ง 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 วิ่งไปแล้ว โอ้ย อยู่เป็นภาพที่ไม่มีอันภาพที่บ่มีอันเสียงอะนะ ยายจะเป็นคนพากย์ ไว้ อันนี้ใครอ่ะ ใครลูกเนี่ย ฮะ ทวดไหม ทวด ทวดหนู
กัดเลย
เออ มันกัดเลย ทวด ทวด
งู
ฮะ
งูกัด
งูกัดนะลูก โอ้ งูกัด อุ้ย น้อง น้อง น้องอยู่ในท้อง ยายสวย ไหน สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบา เขาว่า อาบน้ำกันดีกว่าเนาะ
ตา ตา
อย่าวางตานะ ตาจะกัด อุ้ย มาได้ไง ฮะ ตัวอะไรอ่ะลูก ไดโนเสาร์ยักษ์ อุ้ย อุ้ย เสือ กลายเป็นเสือ ระวังตาวิ่งวิ่ง ตาวิ่งวิ่งตา โอเคนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวหนู ยายพาหนูไปอาบน้ำก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก หนู สวัสดีค่ะก่อน ค่ะ <laughs> มายายจะเล่าให้ฟัง เออ หนูจะนั่งตรงนี้เหรอลูก โอเค อยู่เหรอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายปิดไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูบ่อยๆ เด้อพี่น้อง วันนี้จะเอาเด็กไปทำธุระก่อน อาบน้ำทีละชั่วโมงสองคน
งูกัด
สวัสดีค่ะ อะไรนะลูก งูกัดเหรอ คุณมองอยู่ คุณ อีกเจ็ดใส่การ์ตูน คุณผู้หนึ่ง <laughs> บ๊ายบาย พี่พลอย บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย
ตา ตา ตา
เออตา
มา
ตา
ดู
ตา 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 ตาดุ